คลิปนี้ ดูแล้วมีพลังขึ้นเยอะนะครับ นะครับวิในวิธีนะครับ วัดระดับจิตของคนตัวเองเรานะครับ แบบไหนนะครับ นกนะครับ นกกระจอกไปบินเทียบกับนก อินทรีได้ไหมครับ ไม่ได้ใช่ไหมครับ แต่ถ้านะครับ แล้วก็เครื่องบินนะครับ เครื่องบิน ไอเฮลิคอปเตอร์กับเครื่องบินธรรมดาใครวิ่งสูงกว่ากัน เออเนี่ยระดับแต่ละคนนะครับ แล้วก็นก นะครับ แล้วก็เครื่องบินปกติเครื่องบินธรรมดานะครับ แล้วก็เครื่องบินไอพ่นใครสูงกว่ากันนะครับ นี่แหละครับคือเราจะมาวัดระดับจิตกันคนแบบนี้นะครับ จิตของคนเรานะครับ อ่าบางคน จิตคนแต่ละคนบางสูงบางคนคนต่ำบางคนจิตเสมอกันนะครับ ถ้ามีคนมาต่อว่าเรานะครับ ถ้าเราไปยัง เออต่อล่อต่อเถียงนะครับระดับจิตเรากับเขานะครับเออ ถ้าเราเงียบนะครับชื่อว่าเราไปต่อล้อเขาก็ ยกระดับจิตเราขนาดนั้นนะครับ ถ้าคนอื่นเขาสูง แต่เรายกระดับจิตไปเท่าเทียมเขานะครับนะครับ แล้วก็พยายามพักผ่อนอันนี้คือเรียกว่าปรับปรุงตัวเองนะครับ ก็บินนะครับเหมือนเครื่องบินนะครับไอเฮลิคอปเตอร์กับ เครื่องบินธรรมดาผู้โดยสารเนี่ย มันยังไงสูงกว่ากันนะครับ ต้องยกเครื่องยกระดับจิตของเรา เช่นไอพ่นนะครับ เราก็ยกระดับจิตเขาให้สูงเทียบเท่ากับคนบุคคลกลุ่มนี้นะครับ มันก็คนอย่าเป็น เพราะฉะนั้น วิธีวัดนะครับ ระดับจิตของคนของตัวเองนะครับ ต้องดูต้องจิตของเรานะครับ เมื่อจิตเรา มันดีนะครับ จิตเราดีนะครับ แล้วสิ่งที่ดีๆมันก็จะเข้ามาหาเรานะครับ จิตเราระดับสูงนะครับ <coughs> บุญเสมอกัน ระดับของเรานะครับ เมื่อจิตเมื่อระดับจิตของเราไม่ดีแล้วนะครับ มันก็ มันก็จะเอาแต่สิ่งที่ดีไม่ไม่ดีออกไปนะครับ สิ่งไม่ดีก็จะเข้ามาหาเรานะครับ สิ่งที่ดีก็จะออกจากคุณนะครับนะครับ สิ่งไม่ดีก็จะออกจิตใจของเราไปนะครับ เพราะฉะนั้นเรามาวัดด้วยจิตของเรานะครับ จิตเราอยู่ระดับไหนนะครับ อยู่เท่าเทียมกับเขาไหมนะครับ หรือว่าเราจะฝึกจิตเราให้มันสูงให้มันเท่ากับคนที่เหมือนเครื่องบินไอพ่นนะครับ สูงนะครับ เราลุกนี่แหละครับเหมือนแก้วนะครับ แก้วใส่เบียร์ใส่น้ำธรรมดานะครับ ใกล้แก้วใส่บาดันดีนะครับ แก้วสวยไหม นะฮะแก้วสวยๆเนี่ยที่เขาใส่นั้น มันระดับแก้วใส่เดวเดแก้วบาดันดีนะครับเหล้าสวยๆนั้นราคาแพงนะครับ มันดูแก้วด้วยนะครับ เพราะเมื่อเราดีนะสิ่งดีๆก็จะเข้ามาหาระดับของเรานี่แหละจิตของเรานะครับ เมื่อเราไม่ดีนะครับอ่า มันก็สิ่งที่ระดับจิตของเราก็มันก็สิ่งไม่ดีมันก็จะออกไปแค่นั้นแหละนะครับ อยู่ที่จิตของเรานะทำจิตให้มันแจ่มใสนะครับให้ให้เหนือกับให้เหนือนะครับ ให้เป็นระดับที่จิตที่สูงมากนะครับ เพราะฉะนั้นบุญเสมอกันเท่าเทียมกันได้นะครับ เราอย่ายกระดับจิตเราอยู่ขนาดไหน มันวัดด้วย อารมณ์นะครับ แล้วก็การที่จะวัดว่าบางทีจิตเราหงุดหงิดพวกนี้อารมณ์ฉุนเฉียวคิดอะไรไม่ออกยิ่งคิดก็ยิ่งอารมณ์เสียคุณไปอยู่ไปสร้างอารมณ์ให้ดีก่อนครับไปเที่ยวไปเล่นกับครอบครัวไป ไปเที่ยวก่อนแล้วเมื่อจิตคนมีความสุขแล้วครับ แล้วไอเดียคนใหม่ๆก็จะกลับเข้าหามานะครับอันนี้วิธี วิธีที่เราจะแก้ว่าโอ้ยเราจิตเราตกอย่างนู้นอย่างนี้นะครับเราไปคิดอะไรไม่ออกยิ่งคิดก็ยิ่งเครียดนะครับคุณนิ่งหรือว่าคุณนั่งสมาธิหรือว่าคุณไป เที่ยวสถานที่สนุกร่าเริงนะครับปล่อยอากาศอยู่ตามภูเขาอะไรมั่งนะครับเล่นกับครอบครัวแล้วไอเดียและความรู้ดีๆก็จะกลับมาหาเรานะครับ แล้วนะครับเดี๋ยวมีความรู้นะครับ ถ้ามีประโยชน์ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดแบ่งปันทางช่อง YouTube Facebook TikTok นะครับทางครูเองจะไลฟ์สดทาง Facebook นะครับถ้ามีประโยชน์ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดแบ่งปันนะครับครูผิง แซ่หลี่สายเสกแล้วเจอกันใหม่สวัสดีครับ